thank you สายที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านปโป่งปดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของข้านเที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะข้ามขึ้น,น,น,นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตอวจเทียสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถ ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่งยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ